บอสบิ๊กร่วมซับน้ำตาน้องน้ำตาลเมียหลวง 2026 มอบบ้านกลางไลฟ์สด สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับได้เห็นประเด็นเรื่องเล่าที่เป็นอยู่ในสังคมสื่อโซเชียลและก็สังคมข่าวทั่วไปนะครับ กรณีที่นะครับ เมียหลวงน้องน้ำตาลนะครับ สาวที่เพิ่นท้อง 8 เดือนนะครับ ได้มีเหตุการณ์ในชีวิตของเธอนั่นก็คือสามีได้ไปมีความสัมพันธ์นะครับ กับคู่ท่านหนึ่งจนเป็นข่าวเกี่ยวกาวแล้วก็ออกรายการโหนกระแสมาแล้วนะครับ ซึ่งงานนี้หลังจากที่น้องน้ำตาลได้ไปออกรายการโหนกระแสปรากฏว่านะครับ น้องเขาเป็นที่รู้จักทั่วไปในสังคมสื่อออนไลน์แล้วก็หน้าข่าวตามเพจต่างๆนะครับ รวมถึงสื่อทีวีนะครับได้มีการนำเรื่องเล่าวของน้องไปตีเป็นประเด็นข่าวอย่างกว้างขวางนะครับ หลังจากที่น้องได้ออกรายการโหนกระแสไปนะครับ ปรากฏว่างานกับประเดประดังเข้ามาอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการขายของออนไลน์ รวมถึงไปร่วมเฟรมนะครับได้แอปปานดำกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นในบริบทที่ไปร่วมขายของนะครับ แล้วก็เว้าจาถึงเรื่องเล่าที่เกิดกับชีวิตของน้องน้ำตาลเองนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับ หลังจากนั้นน้องน้ำตาลก็ได้มีการไลฟ์ผ่านแพลตฟอร์มบ้านดำของตัวเองนะครับ ในการที่นะครับนำสินค้าต่างๆมาขายเพื่อที่จะหาเงินนะครับ ไว้คลอดบุตรนะครับ แล้วหลังจากนั้นคลอดบุตรเสร็จน้องก็ต้องหาเงินไว้เป็นทุนในการที่จะเลี้ยงดูบุตรของน้องน้ำตาลเองนะครับ ในสิ่งที่อีกบ่กี่มื้อนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆน้องก็จะได้ครบกำหนดคลอดนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วผู้คนให้ความสนใจอย่างมากมายนะครับ จนเป็นประเด็นคู่บีนั่นแหละครับ คู่บีบีบ้านเฮาหมายถึงแบ่งหมายถึงแบ่งปันกันนั่นแหละแต่ว่าเขาเว้าจังไดล่ะ มันเป็นคำฮิตในสังคมโซเชียลไปแล้วนะครับ งานนี้นะครับ ระหว่างที่น้องน้ำตาลกับพี่ชายกำลังไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นทุนในการเก็บไว้คลอดบุตรนะครับ ปรากฏว่านะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเขานี่แหละครับก็ร่วม นะครับโผล่ในไลฟ์สดนะครับไปคอมเมนต์แล้วที่สำคัญ นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซับน้ำตานะครับน้องน้ำตาล ด้วยสิ่งนี้ที่เป็นสิ่งใดที่เป็นสิ่งประเภทใดนะครับ เดี๋ยว FC นะครับไปเมืองคลิปบางช่วงบางตอนนะครับที่ผม ตัดมานะครับซึ่งน้องน้ำตาลและพี่ชายดีใจมากๆที่บอสบิ๊กนะครับบอสบิ๊กของเฮานี่ได้เข้ามาแสดง ความคิดเห็นทักทายสวัสดีแล้วก็ มอบของขวัญชิ้นสำคัญ ไปฟังเมืองครับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มอบอะไรให้กับน้องน้ำตาล
โอกาสจากพี่ๆมากกว่า
ครับ
ถ้าเกิดไม่มีพี่ๆหรือว่าไม่มีชาวเน็ตที่คอยแบบ
อ่า
แชร์เรื่องราวของหนูหนูก็คงไม่ได้มาถึงทุกวันนี้ แล้วก็พี่แบรนด์ต่างๆ
ใช่
ที่คอย
ใช่
มาสนับสนุนการขายของให้น้องตาลให้น้องตาลได้มีรายได้
ใช่ครับ
หลังจากคลอดลูกแล้วเราก็ยังไปทำงานไม่ได้เราก็ยังต้องใช้ตังค์เลี้ยงลูกอีก เพราะว่าเรามีรายได้ทางเดียวก็คือตอน
อืม นั่งไร้ขายของ
นี้ค่ะ นั่งไร้ขายของเอาพูดตรงๆเลยว่านี่คือทางรอดเดียวที่น้องตาลมีตอนนี้ก็คือนั่งไลฟ์ขายของนั่งทำของปักตะกร้า
นี่คือทางเดียว นะครับ ใช่ดังนั้นพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่าทางคอยถามน้องตลอดว่าไหวหรือเปล่าหรือไม่ไหวหรือเปล่าขอบคุณมากคร
โอ้ยขอบคุณค่ะเขาเรียกัอะไรเนี่ยเมื่อกี้
บ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กไงบอสบิ๊กบอสโน้ตเฮียหน่อยนะครับผม
อุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะ ไอพีแบนฟินแลนด์ขอบคุณสำหรับอันของขวัญจ้า
บอสบิ๊กสวัสดีเด้อครับเด้อ
สวัสดีบอสบิ๊กจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับของขวัญให้น้องตาลเด้อ
ครับ ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านมา นี่
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเออ
ผู้ใหญ่บ้านมาจ้าเมื่อกี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อไอผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รอมือได้สิมีโอกาสไปพอเล่าบบูนี่อยากพอเล่าอยู่
อืม แมนแมนแมน พี่พอแล้วหลายเธออยู่ไหน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเจอ
อยากพอเราอยู่แต่ว่าเราหังบ่ว่าง
แมน พอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลายเธอแฮงแต่ว่าบ่มีโอกาสได้เข้าไปทักทายเลย ข้าแต่เมา ข้าแต่เมาอยู่หน้าห้านหน้าเวที
บ่ได้พอแล้วจ้าเถื่อ แต่ว่าเราเป็น
ก็ที่ว่าพี่ไปนี่ไงที่ไปกินข้าวกับบอสโนตอ่ะกับบอสโนตกับเฮียหน่อย
เออ
ชื่อว่าเพชรศิลป์มอดินแดงน่ะเพชรศิลป์มอดินแดงน่ะ
เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านเรามาเปงอย่างกับบ้านหลังนึงบ่ฮู้
เป็นบ้านหลังหนึ่ง
เขาเอิ้นอีหยังก็บ่ฮู้หนูก็มากหนูก็มาก
นะครับ ผมหูกันเนาะ เสื้อบอกครับทุกมือนี่ก็ยังเบิ่งยอดขายบ่ทันเป็นอยู่เลยครับผมนะฮะยังเบิ่งบ่ทันเป็นอยู่ว่ามันอยู่หม่องใดมันได้เงินจังใดหรือว่ามันเป็นจังใดอีหยังจังใดแบบใดครับแบบใดฮะ
หอดเวลา
แบบใดเนาะ
แบบใดคือถึงกับว่าจะ
ยังเบิ่งบ่ทันเป็นอยู่เลยครับเด้อว่าเอ๊ะมันอยู่ทางใดวะ
ลองบ่ถูก
นั่นล่ะครับคือสิ่งที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้ร่วม support นะครับน้องน้ำตาลนะครับเมียหลวง 2026 นะครับโดยการมอบสติกเกอร์ เป็นรูปบ้านครับ ราคาบ่ธรรมดาเด้ครับ FC ครับไม่ใช่100 200นะครับมูลค่าหลากหลายพัน นะครับซึ่งสร้างความดีใจ ให้กับน้องน้ำตาลและก็ บรรดา FC ที่เข้าไปชมไลฟ์บรรยากาศการขายของของน้องน้ำตาลนะครับ ถือว่านะครับ เป็นสิ่งของอาจจะมูลค่า บ่เป็นหมื่นเป็นแสน แต่ว่าก็มีมูลค่าหลายหลักพันอยู่ ซึ่งมอบให้กับน้องน้ำตาลนะครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ ทั้งพี่ชาย ทั้งน้องน้ำตาลกับหูจักบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นอย่างดี ถือว่าเป็น FC เป็นแฟนคลับบอสบิ๊กผู้หนึ่งแหละครับ เพราะว่าดูอาการของน้องแล้ว น้องตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เข้าไปทักไปทายพร้อมทั้งมอบของขวัญเป็นรูปบ้านสติกเกอร์นะครับ มูลค่าบอกได้คำเดียวครับ บ่ธรรมดาครับ FC ครับ นี่คือความน่ารัก นี่คือความห่วงใยเล็กๆเล็กน้อยจากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ส่งต่อส่งผ่านเป็นกำลังใจให้ นะครับ น้องน้ำตาลนะครับ ผู้ที่เจอมรสุมชีวิตในขณะนี้แล้วนะครับ คนในสังคมก็ต่างเห็นใจ ไปตามๆกัน และก็ร่วมส่งกำลังใจให้น้องมาโดยตลอดร่วมถึงโตของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ได้มีการส่งความปรารถนาดีร่วม support ร่วมซับน้ำตา น้องน้ำตาลในครั้งนี้นะครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับสร้างความเคลื่อนไหว นะครับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกผมก็จะนำมาเล่ามาขยายข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้เป็นประจำแหละครับ คือเก่าคือเดิมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ